สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่องขี้คุยมูวี่กันอีกครั้งนะคะ หนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง กลับเข้าเมน เออไม่ใช่ไม่ใช่ Re-main เออเอาใหม่เอาใหม่ หนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Re-main ซึ่งเป็นอนิเมะเกี่ยวกับกีฬากีฬาค่ะ ฉายในโทรทัศน์ original ของญี่ปุ่น ซึ่งออกอากาศตั้งแต่วันที่ สี่ เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด สิบสอง ตอน และตัวหนังก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬากีฬา ซึ่งตอนเขาอยู่มอต้นนั้น เขาเคยคว้าแชมป์โปโลน้ำแห่งประเทศพร้อมกับเพื่อนๆร่วมทีม หลังจากที่แข่งเสร็จเขาก็ได้กลับบ้านพร้อมแม่กับน้องสาวของเขา และในระหว่างทางก็ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาอาการโคม่าเป็นเจ้าชายนิทรากว่าครึ่งปี พอเขาฟื้นขึ้นมา ความจำของเขาสามปีหลัง ก็ได้หายไปหมด ชีวิตเขาจะเดินไปทางไหนดี เรามารับชมการสปอยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Re-main ตอนที่หนึ่ง ตัวหนังก็ได้เริ่มต้นที่ชายคนหนึ่ง เขาชื่อมินาโตะ นี่แหละพระเอกของเรา เขาได้ลืมตาเป็นครั้งแรกหลังจากที่เขาเป็นเจ้าชายนิทรามากว่าครึ่งปี มินาโตะลุกขึ้นมาแบบสลึมสลืออย่างกับคนเมา นี่ก็คืออาซุเมะ น้องสาวของเขาเอง พอเห็นพี่ชายฟื้น เขาก็รีบวิ่งไปบอกหมอทันที และพ่อแม่ของมินาโตะก็ได้เข้ามาเล่าเรื่องราวต่างๆให้มินาโตะฟัง แต่มินาโตะซึ่งเขายังงึกงึกงักงักเขาไม่ได้ฟังบ้าอะไรเลย แล้วอีกอย่างนะ ที่แม่เขาพูด มันเข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวาหมด ในระหว่างที่มินาโตะยังเออเอออยู่นั้น ก็มีเพื่อนๆของเขาลุ้มๆเข้ามาเยี่ยม แต่ว่ามินาโตะจำเพื่อนๆของเขาไม่ได้เลยสักคน เพราะว่าเขาได้เสียความทรงจำเมื่อสามปีก่อน ความทรงจำตอนอยู่มอต้นมันหายไปหมดแล้ว เพื่อนของเขาได้กระโดดเข้ากอดด้วยความดีใจ แต่มินาโตะเขาไม่รู้เลยว่าพวกนี้เป็นใคร และอีตาหนวดนี่ก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าใคร สี่เดือนผ่านไปมินาโตะได้ออกจากโรงพยาบาล เขามองออกนอกรถระหว่างเดินทางกลับ อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมด มีตึกรานบ้านช่องเยอะแยะไปหมด เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ โดยเฉพาะหน้าตาของเขาเอง เขาสูงขึ้น ยี่สิบ เซน พอถึงบ้าน มินาโตะเปิดประตูเข้าบ้าน ก็เห็นเต่าที่บ้านของเขา ตอนนี้ตัวมันใหญ่มากขึ้นเลยทีเดียว และเขาก็ได้เดินสำรวจดูบ้านของเขา สินค้าที่เขาทำขายตั้งแต่สี่ขวบ มันยังตั้งเทเลอร์อยู่ที่เดิม มันขายไม่ได้เลย น้องสาวเลยพูดแทรกขึ้นมาว่า ไม่มีใครจับดูเลย มันกักสุดๆ สินค้านอกสายตา กระแทกแดกดันพี่ชายมันเสียเหลือเกิน ในระหว่างที่สองพี่น้องเถียงกันย่องแย่งอยู่นั้น แม่ของเขาก็ได้เดินเข้ามา แล้วเอ่ยคำขอโทษมินาโตะในเรื่องอุบัติเหตุในครั้งนั้น มินาโตะเลยบอกกับแม่ว่า โอ้ยแม่ไม่เป็นไร ร่าเริงเข้าไว้วัยรุ่นเยอะๆ และแม่ของเขาก็ฟื้นยิ้มออกมา มินาโตะก็เลยเก๊กท่ารอว่าเนี่ย สบายดีสบายดี หายห่วงชิวๆ แล้วเขาก็ได้พูดกับแม่ว่า ผมจะกลับมาเป็นปกติโดยเร็ว และจะไปเล่นโปโลน้ำ จะเอาแชมป์มาฝากทุกคนให้ได้ ได้ทีมันโม้ใหญ่เลยนะ และมินาโตะก็ได้เดินเข้ามาในห้อง ดูรูปตัวเองกับเพื่อนๆ ตอนเป็นแชมป์กีฬาโปโลน้ำ เขายังคิดไม่ออกด้วยซ้ำว่าโปโลน้ำคืออะไร และเขาได้หยิบหนังสือ Re-main มาอ่าน แต่ว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฮ้ย การเป็นเจ้าชายนิทรานี่น่ากลัวชะมัด จากซิกแพคเท่ๆ ก็หายไปหมด เฮ้ย ท้อใจ คงเล่นโปโลน้ำไม่ได้อีกแน่ๆ มินาโตะได้แต่บนบนบน พร้อมกับเดินลงบันไดเพื่อจะมาบอกคุณแม่ พอเปิดประตูเท่านั้นแหละ คนเต็มร้านเลย ขายดีมาก จะบอกตอนนี้ก็กลัวเสียฟอร์มพระเอกหมด ไว้ค่อยบอกแล้วกัน ตอนนี้ฟอร์มยังเยอะอยู่ เขาเลยเดินออกไปผ่อนคลายชิวๆ พอเดินผ่านร้านนิตยสารเท่านั้นแหละ มินาโตะเหลือบไปเห็นแชมป์โปโลน้ำ จตุรเทพแห่งโคงาคุกัน เพื่อนของเขาเอง โคตรเท่ แล้วเขาก็หยิบมาอ่านแค่บรรทัดสองบรรทัด แต่อีกหน้าหนึ่งของนิตยสาร ว้าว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 สาว เธอชื่อชินุ เคลิ้มเลยคาวาอิสุดๆ และจู่ๆ นายแว่นก็เดินเข้ามาตรงหน้า มินาโตะตกกระจายหมดเลย ตัวขัดขวางความสุขนั่นเนี่ย นายแว่นคนนี้ชื่อเอโทโร่ เขาเข้ามาหามินาโตะ ทักมินาโตะว่าจำเขาได้ไหม แต่มินาโตะเขาก็จำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย นายแว่นพูดกับมินาโตะว่าพวกเขาได้เคยคุยกัน แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ เพราะว่ามินาโตะจำอะไรไม่ได้เลย แล้วนายแว่นเลยถามมินาโตะว่าจะเรียนต่อม.ปลายที่ไหน จะตามไปด้วย มินาโตะเลยตัดบท แล้วก็รีบเดินสามขานี้ไปทันที มินาโตะเขาไม่ได้ยิงหรอกนะคะ แต่จากนิสัยที่เขาเคยทึ่มอยู่แล้ว เขาได้ประสบอุบัติเหตุ ยิ่งทึ่มกว่าเดิม นายแว่นยืนมองมินาโตะเดินไปแบบงงๆ และพระเอกก็ได้กลับบ้าน แล้วก็เอาหนังสือมาอ่านอีกครั้ง อะไรวะ บวกลบคูณหารยังไม่รู้เรื่องเลย
ตายตายตาย
ตายตายหาตายโหงตายเข้าโลงก็วันนี้แหละ และในอาหารมื้อเย็น มินาโตะเขาก็ได้บอกครอบครัวว่าคงเล่นโปโลน้ำไม่ได้แล้ว เขาขอโทษครอบครัว แต่ทว่าพ่อแม่ของเขาไม่โกรธเลย เด็ดแม่เลยเอ่ยปากบอกลูกชายว่าแค่ลูกแข็งแรง เด็ดแม่ก็ดีใจแล้ว พวกเขาทานข้าวเย็นด้วยกันเสร็จ แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน และในคืนนั้น อาซุมิ เขาได้ฝันเห็นเหตุการณ์ที่รถเกิดอุบัติเหตุ เขากลัวมาก ร้องกรี๊ดเสียงดังลั่น มินาโตะได้ยินเสียงน้องสาวเลยออกมาดู เห็นพ่อแม่กำลังปลอบใจน้องสาวของเขาอยู่ แล้วมินาโตะเลยกลับเข้าห้อง พร้อมกับครุ่นคิดว่า ความจำเราถึงแค่ป หก แต่ทว่าครอบครัวของเราความทรงจำหยุดที่เหตุการณ์ในวันนั้น มินาโตะเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้ง เรายอมแพ้ไม่ได้เสียแล้ว เขาเริ่มตั้งใจอ่านหนังสือ ทำกายภาพบำบัด อ่านหนังสือเรียน ทำกายภาพบำบัด อ่านหนังสือการ์ตูน ทำกายภาพบำบัด และก็อ่านหนังสือการ์ตูน ทำกายภาพบำบัด เอ้า อ่านหนังสือการ์ตูนซะละ และอีกแปดเดือนต่อมา เขาก็สอบเข้าม.ปลายได้ในโรงเรียนของจังหวัด เปิดเทอมวันแรก มินาโตะเดินมาอย่างเท่ แต่เอ๋ เสียงใครเรียก นายแว่นคนเดิม ตามมาได้ไงวะ มาชวนเล่นโปโลน้ำอีก มินาโตะตัดบทเหมือนเดิม และวิ่งหนีไประหว่างที่วิ่งวิ่งอยู่นั้น ชมรมอื่นๆ ก็ชวนเขาเข้าชมรม แต่มินาโตะไม่สนใจ รีบตรงดิ่งวิ่งเข้าห้องเรียนทันที พอถึงที่นั่ง เขาได้วางกระเป๋า แล้วมีชายหัวทองมาจากไหนไม่รู้ เดินเข้ามาในห้องเรียน เขาชื่อโจ เป็นกัปตันทีมชมรมโปโลน้ำ เขาได้พูดเชิญชวนให้นักเรียนเข้าชมรมของเขา กีฬาลูกเมียน้อยแบบนี้ใครจะสน แช่น้ำทั้งวันหนาวจะตาย แล้วนายหัวทองก็หันมามองที่พระเอก มันทำให้พระเอกหลบตาปั๊บ และนายหัวทองก็เดินออกจากห้อง พร้อมกับมองมินาโตะเหมือนเดิม จะบอกว่าเข้าชมรมนี้เถอะ แต่พระเอกก็ทำหน้าเซยเหมือนหมาตด พักเที่ยง มินาโตะมายืนดูเขาเล่นบอลกันอยู่ เขาคิดหนักว่าจะเล่นกีฬาอะไรดีนะ บอลก็เด่น บาสก็เท่ นายเล่นแต่โปโลน้ำ มีเสียงพรายกระซิบกระแทกเข้ารูหู ใครวะ มินาโตะหันไปหาเสียงนั้นทันที เออเออ นายหัวทองอีกละ แล้วนายหัวทองก็พูดขึ้นว่า นายคือมินาโตะใช่ไหม มินาโตะเลยโกหก ไม่ใช่นะครับ ผมชื่อทานากะทาโร่ครับ แต่ว่าหลอกนายหัวทองไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจำได้จากนิตยสาร พระเอกเลยตัดบทแล้วก็วิ่งหนี นายหัวทองก็วิ่งตามทันที พระเอกวิ่งไปเจอนายแว่น นายแว่นก็วิ่งตามพระเอกอีกคน ทั้งสองแรงแข็งขันวิ่งตามมินาโตะเพื่อชวนเข้าชมรมโปโลน้ำ แต่มินาโตะเขาได้วิ่งไปหลบที่หลังต้นไม้ มันเลยทำให้ทั้งสองคาดสายตา ไม่เจอกันนานเลยนะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับมินาโตะ และมินาโตะหันไปหาเสียงอย่างไว กาวาอี้ สาวสวยในนิตยสารนั่นเอง เธอเดินเข้ามาหาพระเอก แล้วจับเนคไท ดึงมาหอมแก้มทันทีให้พระเอกขนบัวแตกวาบวาบอะดรีนาลีนความเป็นหนุ่มในร่างกายพุ่งกระฉูด
ทำ
เอ๊ะเอ๋ มันอะไรเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะคนดี สวัสดีค่ะ